สวัสดีครับ ผม chef จากัวกับรายการ Let's Fusion by Tecnogas รายการที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าโลกของอาหารนั้นไม่ว่าสไตล์ไหนรูปแบบไหนก็ผสมผสานได้อย่างลงตัว วันนี้ผมจะเอา เจ้านี่ขนมปังอาหารยอดฮิตของชาวยุโรปมาทำเป็นอาหาร fusion สไตล์เอเชีย แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ ในการหั่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นหอมนะครับ เราจะต้องตบก่อนเพื่อให้กลิ่นมันหอมนะครับ กลิ่นอโรมามันจะออกมานะครับ ตามไปด้วยกระเทียมนะครับ เราก็ตบกระเทียมนะครับ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยแตกตัวกลิ่นมันจะได้หอมขึ้นครับ นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็จะมาสับซอยนะครับ แต่ว่าเราจะมาใส่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือมะเขือเทศนะครับ เราจะใช้แต่เฉพาะเนื้อมะเขือเทศนะครับ อย่างเดียว ถ้าเกิดว่ามีไส้นะครับ เราก็ต้องเอาไส้ออกครับ แบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาทั้งหมดนะครับ มาซอยละเอียดครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดเตาครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เอาของที่เราสับนะครับ ใส่ลงไปในเตาครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็ผัดนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ใส่เครื่องปรุงของเรานะครับ ก็คือซอสมะเขือเทศนะครับ เราก็จะตักนะครับ เอาซอสมะเขือเทศนะครับ ทั่วๆไปที่เราสามารถหาได้นะครับ ใส่ลงไป ตามไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวซอสพริก ซอสพริกนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรของผมที่ต้องการให้รสชาติจัดจ้านมากขึ้นนะครับ ก็จะมีความเผ็ดนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยว จากนั้นนะครับ เราก็ผัดไปครับ เพื่อให้มันเข้ากันครับ เราเติมนะครับ เกลือไปนิดนึงครับ รสชาติของอาหารเอเชียนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลนะครับ เราก็จะเอาน้ำตาลนะครับ ใส่ลงไป เพราะว่าน้ำตาลจะทำให้มีความกลมกล่อมมากขึ้นครับ ถัดจากนั้นครับ เราก็จะ พักไว้ก่อนนะครับ เรามาหั่นของอาหารทะเล ซึ่งเป็น seafood สามอย่างนะครับ วันนี้เราก็ใช้กุ้งสดครับ หอยเชลล์นะครับ เราจะใช้หอยเชลล์แบบตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะซอยเป็นแผ่น ตามไปด้วยปลาหมึกครับเราก็จะเอาปลาหมึกเป็นแว่นๆครับแบบนี้ครับ คราวนี้นะครับเราก็จะเอาอาหารทะเลทั้งหมดลงไปผัดอีกหนึ่งครั้งครับ เราผัดให้สุกนะครับ ตอนนี้นะครับเราให้สุกประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือเราจะไปสุกในตู้อบข้างหลังนะครับเราก็เอาของทั้งหมดนะครับมาวางตรงนี้แล้วก็เตรียมอุปกรณ์เลยครับ อันนี้ก็คือถาดเตาอบนะครับเราจะเอาถาดเตาอบเนี่ยมาวางขนมปังครับ ถัดจากนั้นนะครับเราก็เอาตัวช้อนครับมาตัก หลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการขูดชีสต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตัวขูดที่มีความละเอียดครับมีความละเอียดแบบกลางๆนะครับเราจะใช้ชีสนะครับขูดครับ หลังจากโรยชีสเสร็จนะครับต่อไปก็เป็นออริกาโนที่เราเอามาโรยเพื่อให้กลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ เมื่อเราโรยออริกาโนเสร็จเราก็เข้าเตาอบได้เลยครับ สังเกตดีๆนะครับตัว pizza ที่ทำจากขนมปังนะครับเราต้องการความนุ่มมากกว่าความกรอบฉะนั้นเราต้องดูสีที่ค่อยๆเปลี่ยนขึ้นเข้มขึ้นนะครับแต่ไม่ให้ไหม้นะครับ ผ่านไปสามนาทีนะครับ pizza เราได้แล้วนะครับ เพียงง่ายๆนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือ menu pizza ขนมปัง seafood ของผม chef จากัว นอกจากวัตถุดิบที่พิถีพิถันนะครับอุปกรณ์การครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณ tecnogas ที่ทำให้เราทำอาหารอย่างมีความสุขได้มากขึ้นครั้งหน้า chef จะทำ menu fusion เด็ดๆอะไรติดตามชมใน Let's Fusion by Tecnogas วันนี้ chef ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ